เคยถามตัวเองไหมว่าคำว่าอดทนของลูกผู้หญิงคนหนึ่งต้องใช้ไปอีกนานแค่ไหน ฉันทำทุกอย่างเพื่อให้ชีวิตสะใภ้มันสมบูรณ์แบบ มือที่เคยเนียนนุ่ม กลับแตกกร้านจากการแบกฟืนและหาผักป่า เพื่อให้ทุกคนในบ้านอิ่มท้อง แต่สิ่งที่ได้ตอบแทนมาในวันนี้ กลับเป็นคราบลิปสติกแปลกปลอมบนเสื้อของสามี และคำตอกย้ำที่บาดลึกจากปากแม่สามีว่า เป็นแค่คนใช้ในบ้าน อย่าทำตัวมีปัญหา วินาทีนั้น ความเข้มแข็งที่ฉันสร้างมามันพังทลายลงทันที น้ำตาทุกหยดที่ไหลออกมา ไม่ใช่เพราะความอ่อนแอ แต่เป็นน้ำตาที่บอกว่าฉันพอแล้ว ฉันหันไปมองผ้าปักผืนสุดท้ายที่แม่ทำให้ก่อนตาย มันคือสิ่งเดียวที่เตือนใจว่าฉันยังมีค่าและมีวิญญาณของตัวเองอยู่ ในเช้ามืดที่ทุกคนยังหลับใหล ฉันตัดสินใจทิ้งกุญแจและหัวใจที่แตกสลายไว้ข้างหลัง เพราะสุดท้ายความดีที่ทำจนสุดทาง ไม่ได้หมายความว่าจะต้องยอมถูกเหยียบย่ำศักดิ์ศรีตลอดไป ขอบคุณที่สอนให้รู้ว่า ต่อจากนี้ฉันจะเกิดใหม่เพื่อตัวเอง ไม่ใช่เพื่อใครอีกต่อไป หนึ่งก้าวที่เดินออกจากประตูบ้านหลังนี้ คือก้าวแรกของเสรีภาพ และความภูมิใจในฐานะลูกผู้หญิงคนหนึ่งที่แท้